เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดพระธาตุสองพี่น้องอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะที่จะได้มาคุยใน วิชาชีวิตตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ในพระไตรปิฎกเล่มที่หกสิบเจ็ดของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย นะซึ่งใน พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสว่าบัณฑิตนั้นเนี่ยพึงคบมิตรที่เป็นพหูสูตร นะทรงธรรมเป็นผู้ยิ่งด้วยคุณธรรม นะมี ปฏิภาณรู้จักประโยชน์ทั้งหลาย เพราะการคบมิตรนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญถ้าหากว่าเราได้ คบมิตรที่เป็นคนดีเราก็จะดีไปด้วยนะ นอกจากนี้ในเรื่องราวของความผูกพันความมีเยื่อใยของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่าถ้าหากว่าเรามีความมีเยื่อใยมากมีความผูกพันมากนะความทุกข์มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ได้มาก เพราะฉะนั้นการได้อยู่ตามสบายในทิศทั้งสี่นะคือทิศทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกด้วยความไม่เดือดร้อนยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้เนี่ยมันก็จะเป็นความสุขที่เบิกบาน นะหรือแม้แต่ใน เนื้อหาในอุปสีวมานกับปัญหาเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงตรัส ตอบ อุปสีวมาน วกะว่าให้ท่านทั้งหลายนั้น จงเป็นผู้มีสติ นะเพราะว่าสติการระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด นะการดำรงในพรหมวิหารธรรมไม่ว่าจะเป็นเมตตา ความเป็นไปเพื่อการเกื้อกูลความกรุณาที่จะให้เขาพ้นทุกข์ มุทิตามีความยินดีในความสำเร็จของเขาหรือความเป็นอุเบกขา นะความวางตนเป็นกลาง นะก็ย่อมเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอันนี้ก็จะเป็นในเนื้อหา สาระสำคัญนะของของพระไตรปิฎก นะเล่ม เล่มนี้นะที่ พระองค์ได้ทรง ตรัสไว้นะว่า ความมีเยื่อใยแก่บุคคลที่เกี่ยวข้องนะ ก็จะมีในถ้อยคำว่าความเยื่อใยย่อมมีแก่บุคคลผู้เกี่ยวข้องกันทุกนี้ย่อมเกิดขึ้นนะตามความเยื่อใยนั้นผูกพันมากมันก็ทุกข์มาก ความเป็นอยู่สบายในทิศทั้งสี่ความไม่เดือดร้อนยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้นะ ครอบงำเสียซึ่งภยันตรายนะมีความไม่หวาดเสียวต่อสิ่งใดต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะหรือความเป็นผู้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะการคบมิตรนะ ที่เราพึงจะได้คบ ผู้ที่มีปัญญานะมีความเป็นพหูสูตรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะว่า เอ่อ บุคคลพึงคบมิตรผู้เป็นพหูสูตรทรงธรรมผู้ยิ่งด้วยคุณธรรมมีปฏิภาณรู้จักประโยชน์ทั้งหลาย นะกำจัดความสงสัยได้แล้ว บุคคลพึงละเว้นสหายชั่วผู้แนะนำสิ่งไม่เป็นประโยชน์ผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมที่ผิด คนผู้ประมาทด้วยตนเองต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อความอยู่สบายในทิศทั้งสี่ด้วยความไม่เดือดร้อนนะด้วยความ มีความยินดี นะตามเหตุตามปัจจัยของตนนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของความสุขที่ เราทั้งหลายนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องประสบพบเจอทั้งความสุข และ ความทุกข์นะเพราะฉะนั้นการที่เราแบบได้มีการดำรงชีวิตอยู่โดยไม่เปรียบเทียบนะกับผู้หนึ่งผู้ใด นะไม่เปรียบเทียบ นะกับคนอื่น นะถึงแม้ว่าในบางครั้งบางคราวอาจจะมีความเสียอกเสียใจก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่า ขอให้คิดซะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันดีเสมอ นะมีถ้อยคำที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเราอาจจะไม่ได้ยืนในจุดที่ดีที่สุดแต่ขอให้เราได้ยืนอยู่นะ ยังมีความสุขในจุดที่เรายืนซึ่งในขณะนี้หลวงพี่ก็อยู่ที่ริมแม่น้ำโขง นะอำเภอเชียงแสนที่วัด พระธาตุสองพี่น้องซึ่งมีพระธาตุเก่าแก่อยู่สองพระธาตุ นะฝั่งด้านนู้นก็คือฝั่งของ ประเทศลาวที่มองไป นะนี่ก็จะเป็นสายน้ำโขงที่ไหลจากทิศตะวัน เอ่อออกไปสู่ทิศตะวันตก นะในยามนี้ที่มีเมฆใสในท้องฟ้าเมฆขาวท้องฟ้าสีฟ้าเข้ม นะแต่ว่าถ้าอีกด้านหนึ่งนั้นก็กำลังมีฝนตกอยู่ในด้านนู้นนะในด้านทิศตะวันตก นะก็เฉกเช่นเดียวกับสายน้ำเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ยืนอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะไม่ได้อยู่ที่ น้ำตกแองกาล่าไม่ได้อยู่ที่ตึกสูงสุดของโลกหรือตึกสูงสุดในประเทศไทย นะการการที่ได้อยู่อย่างมีความ เบิกบานอยู่กับปัจจุบันขณะนะเสพสิ่งที่เป็นธรรมชาติของสายน้ำขุนเขาต้นไม้ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นความเบิกบานทำให้ได้คิดถึงด้วยว่าแม่น้ำโขงนั้นเนี่ย แม่น้ำกกซึ่งอยู่ที่ผ่านไหลผ่านที่อำเภอฝางอำเภอ แม่อาย ก็ยังไหลมาที่แม่น้ำโขงเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่ไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น นะการได้ มีโอกาสนะที่ เราจะต้องพยายามสร้างโอกาสขึ้นมาอย่าไปรอให้โอกาสมัน มาหาเราซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็โอกาสมันมีช่วงนี้ที่เราต้องมาคุยกันเพราะว่าถ้าหากว่ารอบ่ายสามโมงฝนอาจจะตกก็อาจจะไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้น เอ่อเพราะฉะนั้นความสุขมันก็อยู่ที่วิธีคิดอ่ะ แต่ว่าที่พระองค์ทรงตรัสไว้ให้เรานั้นอยู่กับปัจจุบันขณะเพราะว่า เวลาใดที่เราเกิดความเสียดายเกิดความคับแค้นนั่นเป็นเพราะเรานึกถึงอดีต ที่ผ่านมาที่แบบว่ามันผ่านไปแล้ว หรือความวิตกกังวลความหวาดกลัวอันนั้นเป็นเพราะ เรานึกถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพราะนั้นขอให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะดีกว่ามันก็จะได้เป็นความสุขที่แท้จริงที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าชีวิตนั้นมันไม่สมบูรณ์แบบที่ ที่เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะเพราะนั้นบางสิ่งที่มันเรียบง่ายในบางครั้งนะการที่อาจจะหลวงพี่อาจจะได้ยืนตากแดดอยู่บ้างแต่ว่ามันก็อยู่ริมแม่น้ำโขงมองแม่น้ำที่มีความสะอาดสวยงาม นะกว้างใหญ่นะ ไหลไปตามกระแส นะก็เป็น ความเบิกบานได้เพราะนั้นเราไม่รู้จริงๆว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงเพราะนั้นขอให้วันนี้เป็นวันที่เราแบบ อยู่อย่าง ไม่มีความทุกข์ให้มีความสุขได้การที่แบบ เราได้ทำให้คนอื่นมีความสุขมันก็ทำให้เราได้มี ความสุขไปเรื่อยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นความเป็นผู้มีความ เอ่อ เข้าใจนะในการที่จะชื่นชมตัวเองทำสิ่งที่มันพิเศษในแต่ละวันนะ คิดถึงข้อดีของตนนะเพื่อให้เกิดกำลังใจนะว่าเรามีข้อดีในเรื่องไหน มีความเมตตามีความกตัญญูนะก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างความทุกข์ทั้งหลายปัญหาทุกทั้งหลายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะมันก็อยู่กับเราไม่นานเพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ย เราก็ควรที่จะมีความหวังได้บ้างนะเพราะว่าปัญหาต่างๆนั้นในชีวิตใครๆก็พบเจอนะถึงแม้ว่าเป็นนักบวชมันก็มีปัญหาในแต่ละรูปแบบเพราะนั้น ความพยายามมานะพยายามในฉันทวิริยะจิตตวิมังสา นะหรือแม้แต่ในพละห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเราจะพึงรู้ด้วยตัวเราเองว่า เรามีความพยายามมากน้อยเพียงใด นะเพราะว่าชีวิตมันไม่ สามารถจะสร้างได้สำเร็จหรือสวยงามได้ในวันเดียว นะ มองต้นไม้นะมองภูเขาฝั่งประเทศลาว ต้นไม้เหล่านี้สวยงามไม่มีการโดนตัด นะ การตัดก็น้อยกว่าฝั่งไทยก็ทำให้เห็นว่า ต้นไม้มันก็ไม่ได้งอกขึ้นมาวันเดียวต้นใหญ่ขนาดนี้มันก็ ต้องเล็กๆมาก่อนเพราะนั้นมันก็เป็นธรรมดาว่าอย่าใจร้อนอยู่จนจนเกินไป ขอให้เราได้อยู่กับปัจจุบันขณะเห็นคุณค่าของ ปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด ในบางครั้งแม้แต่เรามองท้องฟ้าเงียบๆมันก็เป็นความสุขได้อย่างที่พวกเราได้เห็นอยู่ใน ปัจจุบันที่ มันมีท้องฟ้าที่ มีความ สงบสวยงาม มีแมลงปอบินบ้างเล็กน้อย มันก็เป็นความสงบ เป็นธรรมชาติ มันก็เป็นความ สุขได้หรือแม้แต่การที่เห็นสายน้ำเอื่อยๆที่ไหล ของแม่น้ำโขง เราจะเปรียบได้ไหมอะว่าชีวิตของเราก็เปรียบกับสายน้ำ ที่สักวันหนึ่งก็ต้องไหลสู่ ทะเล คือ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันก็ เป็นธรรมดา แม่น้ำไหลไปแล้วก็ไม่ไหลกลับ เพราะฉะนั้น กว้างหินก้อนที่หนึ่งไปตำแหน่งหนึ่งกว้างหินก้อนที่สองมันก็ไม่ให้ ตำแหน่งของกระแสน้ำเดิมแล้ว ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ขอให้เราได้อยู่กับความสุขของ ปัจจุบันขณะนะมีความสำรวมในกายวาจาใจในอินทรีย์ทั้งหลายนะ ให้ได้รู้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลก็ย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดา นะ มีความพยายามอย่างตั้งใจมั่นนะ ในสิ่งที่แย่ๆบางอย่างในชีวิตมันก็มีสิ่งที่ดีๆซ่อนอยู่ขอให้เราแบบได้มีความ มีความเข้าใจ มีความเข้าใจ เหมือนอย่างที่เมื่อกี้เรามองท้องฟ้าว่าถ้าเรามองท้องฟ้าด้วยหัวใจ เราก็จะเห็นถึงความงดงามความสวยงาม ความเรียบง่ายต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้น สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันมีค่ากว่าสิ่งที่มัน ผ่านไปแล้ว เพราะนั้นในคำสอนพุทธองค์ในเรื่องปัจจุบันขณะนั้นจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ การดำรงชีวิต ที่พระองค์ทรงตรัสในเรื่องของการ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะไปเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ประโยชน์ตน ก็เพื่อจิตใจที่มีความสงบ เพื่อการสั่งสมบุญกุศล ประโยชน์ผู้อื่นก็เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้ รับการช่วยเหลือ หรือแม้แต่เขาเหล่านั้นได้ทำบุญกับเราเพื่อเป็นการสั่งสมบุญกุศลกับตัวเขาเองต่างๆเหล่านี้เป็นต้น หรือแม้แต่เรื่องของความ เดินสายกลางในมัชฌิมาปฏิปทาความปล่อยวางบ้าง ไม่ยึดมั่นถือมั่นมากจนเกินไป เพราะความเยื่อใย ที่เรามีมากมันก็เป็นความผูกพันแล้วก็จะเกิดความทุกข์มาก นั้นเพื่อเดินไปในทิศทางใดทั้งทิศทั้งสี่ ไม่ว่าจะเป็นทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกขอขอให้เดินด้วยความเบิกบาน ยินดีอยู่กับปัจจุบันขณะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นั่นในสิ่งที่เป็นหลักธรรมของพระพุทธองค์ที่พระองค์ได้ทรงเห็นได้ประจักษ์แก่พระองค์เองที่พระองค์ได้ทรงทราบแล้ว และได้นำมา ประกาศ สั่งสอนแก่ เหล่าสาวกทั้งหลายเพื่อให้ข้ามโอฆะสงสารเนี่ยก็เป็นความ เบิกบานที่เราก็มีความเคารพศรัทธา ต่อพระพุทธองค์ หรือแม้แต่ในเรื่องของบุตรที่มีความเคารพมีความยำเกรงต่อ พ่อแม่ ทำในคุณงามความดีนึกถึงกุศล กุศลกรรมหรือกุศลธรรมที่เป็นความดี หรือแม้แต่ในบทสวดของพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ที่ว่ากุศลธรรมากุศลธรรมาปยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลเราก็พึงกระทำคำธรรมที่ไม่เป็นกุศลเราก็ไม่พึงกระทำเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นก็ขอให้ได้เข้าใจว่าชีวิตมันมีความไม่เที่ยงมันมีได้ทั้งสุขและทุกข์ นะ เราก็ควรที่จะต้อง ทำตัวให้ดีที่สุดนะ เป็นมิตรที่ดีที่สุด อนุเคราะห์ผู้อื่นนะให้ดีที่สุด ตั้งตนให้ประกอบด้วยปัญญาพิจารณาทุกสิ่งทุกประการด้วย จิตใจที่มีความมุ่งมั่นนะอย่างประโยชน์ตนและประโยชน์ ของผู้อื่นให้ มีความสำเร็จนะ มีความเมตตาไม่โกรธไม่เสียดสีนะ ในคราที่พระพุทธองค์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นพระองค์ก็ มีพระฤทัยที่แน่วแน่ มั่นคงนะ เพราะนั้น อำนาจแห่งอุปกิเลสทั้งหลายที่เราทั้งหลายนั้นไม่พึงมี นะ ดำเนินชีวิตไปตามความปรารถนาตาม คันลองคองธรรมอยู่ในธรรมเสรี ธรรมเสรีก็คือในเรื่องของสติปัฏฐานสี่ ที่เราทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ถ้าทำได้มันก็ดีนะในการพิจารณาในกายในเวทนาในจิตในธรรม ที่จะได้มีสติระลึกรู้อยู่กับกายเวทนาจิตธรรม หรือแม้แต่ในอริยะมีองค์แปดก็ถือว่าเป็นธรรมเสรีเหมือนกัน ที่เราปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้แต่ปฏิบัติแล้วมันก็เป็นถือว่าเป็นหนทางอันประเสริฐ ความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ถึงความแตกต่างอุปนิสัยของผู้คน นะพืชพันธุ์ไม้ต่างๆก็มีความแตกต่างกัน ความไม่คิดพยาบาทมาดร้ายนะความเป็นผู้มีวาจาอ่อนหวานสุภาพเรียบร้อยให้เกียรติ มีสัมมาคารวะ ความประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เป็นอาชีพที่ต้องห้ามนะความเพียรที่จะกำจัดอุปกิเลสทั้งหลาย หรือการบำเพ็ญเพียรในสติและสมาธิ เหล่านี้เป็นต้นเพราะสมาธินั้นก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงตรัสสรรเสริญว่ามีอานิสงส์เสียยิ่งกว่าอามิสบูชาในเรื่องของการ ทำบุญ ทำ ใส่ตู้บริจาคอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นการสวดมนต์ไหว้พระการเจริญภาวนา โดยเฉพาะการเจริญในสติปัฏฐานสี่ นะ การเจริญในอานาปานสติการดูลมหายใจเข้าออก ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพื่ออะไร เพื่อได้มีสติและลึกรู้อยู่กับปัจจุบันเพื่อเป็นการหล่อหลอมจิตของเราให้มีความสงบ นี่ก็จะเป็นคำสอนพระองค์ทั้งสิ้นซึ่งก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่หกสิบเจ็ดและในหลายๆเล่มที่หลวงพี่ได้ นำมาอ่านให้พวกเราฟังซึ่งในวันนี้ก็นำในเรื่องของ คำปัญหาของพระอุปสีวมานพนะ ทูลถามพุทธองค์พระองค์ก็ทรง ตรัสสอนอุปสีว มานพว่าขอให้เธอนั้นจงเป็นผู้มีสติเถอะเธอก็จะข้ามโอคะได้ นะขอให้อยู่ในพรหมวิหารธรรมคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะการให้ได้รู้ถึงการคบคนนะคบบัณฑิต คบคนที่มีคุณธรรม นะ การได้อยู่ในเสนาสนะอันสงัดนะมีปัญญาเป็นกำลังต่างๆเหล่านี้เป็นต้นการไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป การอยู่สบายในทิศทั้งสี่ ยินดีในปัจจัยตามมีตามได้ นะซึ่ง การเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตไม่ยินดียินร้ายในโลกทั้งปวงคนเราถ้าเกิดว่าวางเฉยได้ยินดีไม่ยินดียินร้ายได้มันก็กังวลใจน้อยทุกข์น้อย ถ้าแบบว่ามัน ยินดี ปรารถนานู้นนี้นั้นมากมาย มันก็ มันไม่ได้มันก็ทุกข์มาก เพราะนั้นก็ ความหวัง ความหวังมันก็เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจของเราได้เหมือนกันแต่ว่าก็อย่าหวังจน จน เกินการเหล่านี้เป็นต้น ในอุปสีวะมานวกะปัญหาที่อุปสีวะกราบทูลถามพระศาสดาพระองค์ทรงตรัสว่าให้มีสติพัน มีพรหมวิหารธรรมอย่างยิ่งยวดในเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพึงคบมิตรที่มีคุณธรรมเช่นนั้นนาผู้มีปัญญา เป็นกำลังย่อมดีงาม ภิกษุพึงอยู่ในเสนาสนะอันสงบสงัด ไม่พึงจัดอึกทึกเป็นแม่นมั่น การดำรงชีวิตของ เรา ปุถุชนเช่นนั้นพลัน ความมีเยื่อใยนั้น เอาแต่พอควร หากยึดมั่นถือมั่นมากเป็นหนักหนาย่อมทุกข์มากตามนานาอย่างใหญ่หลวง เมื่อเดินไปทิศใดในทั้งปวงให้เป็นสุขลุล่วงตลอดไปไม่ยินดียินร้าย ตามเหตุปัจจัยนั่น ไม่หวาดหวั่นต่อปัญหาที่จะเกิดพึงมีได้ เราบอกธรรมที่เราเห็นในทันใด ซึ่งประจักษ์แก่ตนไซอย่างแน่นอน ไม่ยินดียินร้าย ในทั้งปวง ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น สำคัญหมาย ขอให้เรา ดำรงตนอย่างแยบคาย เห็นคุณค่าของตนนั้นย่อมดีงาม ความเสียใจ กังวลใจย่อมมีบ้าง ความผิดหวังทุกทางย่อมมีได้แต่สักวัน ทุกเหล่านี้ย่อมผ่านไป โอกาสหน้าฟ้าใหม่ยังมีพลัน มองท้องฟ้าที่สงบสงัดยิ่งด้วย หัวใจและทุกสิ่งอย่างแม่นมั่น ก็อาจเกิดความสุขได้ในฉับพลันสิ่งที่เกิดมาแล้วนั้นดีแน่อย่างงดงามความสุขนั้นอยู่ที่วิธีคิด อยู่ที่จิตของเรา ตามแก่นสารจิตสงบเบิกบาน สุขสำราญ ตามหัวใจคำสอนองค์พระศาสดาคือการไม่ทำบาปทั้งปวงนั่นการดำรงกุศล พึงยึดมั่น สุดหรรษาทำจิตใจให้ผ่องใสเบิกบานตลอดมาย่อมเป็นสิ่ง ที่ดีงามอย่างแน่นอนพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราไม่รู้ขอให้อยู่กับปัจจุบันให้จงได้ วันนี้ย่อมมีค่าเหนือสิ่งใด ทำตนให้มีความสุขไว้ย่อมดีงาม ทำให้ใครมีความสุขเราก็ จะสุขด้วย แม้มอดม้วยเสบียงบุญ ตามสุขสันต์ สลัดกิเลสเครื่องเศร้าหมองทุกสิ่งพลัน ปฏิบัติตามธรรมเสรีนั้น ย่อมงดงามทั้ง สติปัฏฐาน สี่นั้นหรืออีกทั้งอริยมรรคมีองค์แปดเช่นนี้ได้ ขอให้เข้าใจในหลักสัจธรรมตลอดไปว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเป็นธรรมดา ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟัง การอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่หกสิบเจ็ด ในหัวข้อธรรมในเรื่องของการคบมิตร ในเรื่องของการ มีเยื่อใยในเรื่องของการ อยู่อย่างสบายใจในทิศทั้งสี่ความไม่ยินดียินร้ายในเหตุปัจจัย ความ อยู่ใน เมตตาวิมุตติกรุณาวิมุตติมุทิตาวิมุตติอุเบกขาวิมุตติ ขอได้โปรดเป็นเสบียงบุญแก่ทุกท่านขอให้ท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายบุญคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร